สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรทุกท่านครับวันนี้ทอฝันสวนแฟนซี ก็ มาพบกับเพื่อนๆชาวเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ บรรยากาศของ สวน ทอฝันสวนแฟนซีนะครับช่วงยามเย็นๆนะครับ ก็พามาดูมะม่วงแฟนซีเหมือนเดิมนะครับก็ เมื่อวันสองวันนี้ฝนตกค่อนข้างจะตกหนักทีเดียวนะครับก็ต้นไม้ก็สดชื่นหลังจากที่ผมได้ทำการวางระบบน้ำไปแล้วก็ฝนก็ตกลงมา
มันโดนฝนลูกใหญ่ๆ
ตกหนักทีเดียวเลยนะครับแล้วก็อันนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับอันนี้ก็วิธีการทำมะม่วงให้มันออกตามจุดต่างๆที่เราต้องการนะครับนี่เดี๋ยววันหลังผมมีเวลาผมจะมาแนะนำให้ฟังให้เพื่อนๆได้รับชมอีกทีนะครับว่าเราสามารถทำให้มะม่วงออกตามจุดต่างๆที่เรา ต้องการได้อย่างไรนะครับก็ดูนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า มีมะม่วงหลายสายพันธุ์ทีเดียวที่ต้นนี้เป็นต้นมะม่วงแรดนะครับหลังจากคลิปที่แล้วผมก็พามาดูแล้วล่ะพามาดูอันนี้มายามเย็นๆนะครับก็มาดูอันนี้ก็เป็นอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับน่าจะเป็นมะม่วงลิ้นงูเห่านะครับนี่ ออกอยู่2ลูกนะครับเพราะว่ากิ่งยังเล็กนะครับกิ่งยังค่อนข้างเล็ก ก็ ยังออกไม่เยอะนะครับ ก็อันนี้คือ ผมไม่ได้ห่อนะครับก็ ไม่แน่ใจว่าจะรอดจากแมลงวันทองหรือเปล่านะครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเราสามารถทำให้มะม่วงออกลูกตามจุดต่างๆได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอธิบายว่ามันทำยังไงบ้างนะครับแต่วันนี้แค่ นำเสนอให้ดู นะครับมาอัปเดตเฉยๆนะครับพอดีแวะมาสวนที่เฉลิมพระเกียรตินะครับก็ดูอันนี้ก็ อย่างที่บอกนะครับกิ่งทาบอันนี้กิ่งนี้คือมะม่วงงามเมืองย่านะครับนี่ทั้งหมดจะผมเหลือไว้แค่5ลูกนะครับเพราะว่าลูกมันโตมากนะครับแล้วก็ กิ่งไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับนี่กิ่งค่อนข้างจะเล็ก เมื่อเทียบกับขนาดของลูกแล้ว แทบจะรับน้ำหนักไม่ไหวผมต้องเอาไม้มาค้ำยันไว้ทีเดียวนะครับนี่ทำร้านไว้นิดนึง นะครับ ก็มีมะม่วงหลายสายพันธุ์นะครับหลายสายพันธุ์ที่ทาบกิ่งไว้นะครับ นะครับ ก็อะไรบ้างก็ เพื่อนๆก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับผมก็ ส่วนหนึ่งคือผมไม่ได้เขียนชื่อติดไว้นะครับก็เลยทำให้ ไม่สามารถ บอกได้นะครับ ก็ พาเพื่อนๆมาชม เหมือนเดิมนะครับ ชมสวนเฉยๆนะครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็นมะม่วง ฟ้าลั่นนะครับ ต้นนี้ใบเยอะไปหน่อยจริงๆผมไม่ได้เอา แต่งเท่าไหร่นะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มดูแลอย่างดีเรื่องเพราะผมวางระบบน้ำระบบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะอันนี้ เห็นไหมครับออกเป็นพวงอันนี้ขนาดไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะครับก็เรียกว่าออกลูกเยอะทีเดียวนะครับอันนี้คือการวางระบบน้ำกับ ต้นไม้นะครับเพื่อ แก้ปัญหา เรื่องฝนแล้งอะไรต่างๆนะครับก็เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะแล้งมากแต่ว่าวันสองวันนี้ฝนตกหนักมากนะครับก็เรียกว่าเป็นผลพลอยได้ทีเดียวนะครับหลังจากผมวางระบบน้ำเรียบร้อยแล้วก็ ฝนตกมาก็ ช่วยทำให้ต้นไม้ได้รับความชุ่มชื้นนะครับอันนี้ การวางระบบน้ำ นะครับก็ จะเป็นผลดี ในช่วงที่ อากาศแห้งแล้งนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าอีกสัก อาทิตย์2อาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนนะครับ อาจจะฝนทิ้งช่วงอีกนะครับก็เลยต้องมีการวางระบบน้ำ นะทำระบบน้ำเพื่อ ต่อสู้กับ ปัญหาภัยแล้งนะครับช่วงนี้ก็ ประเทศเราก็เจอหลายปัญหาไม่ใช่ประเทศเราทั่วโลกเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโควิดนะครับ ก็เราก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้ ของเราข้อมูลจริงๆคือเรา เข้าสู่เฟสไหนแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนก็พยายามทำร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็หลีกเลี่ยงตรงที่ ชุมชนคนเยอะๆนะครับถ้าจำเป็นจริงๆก็พยายามหาแมสเท่าที่หาได้นะครับ เราคงต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับจะพึ่ง ทางการคงจะยากทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเพราะว่าแสงเริ่มจะน้อยลงแล้ว นะครับก็ เพื่อนๆก็รอติดตามคลิปต่อไปนะครับอันนี้ผมแค่แวะมา ชมสวนตอนเย็นๆเฉยๆนะครับแวะมาดูเฉยๆมาดู ว่า หลังจากที่ฝนตกแล้ว นะครับต้นไม้เราเป็นยังไงบ้างก็เรียกว่าโอเคครับดีมากเลย จากต้นไม้ที่มีอาการเหี่ยว ก็ชุ่มชื้นขึ้นมานะครับอันนี้ก็มะม่วง น้ำดอกไม้นะครับปีนี้ก็ถือว่าดกในระดับหนึ่งนะครับระดับหนึ่งของการที่เราไม่ค่อยได้มีเวลาใส่ใจดูแลเท่าไหร่นะครับแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับเราน่าจะมีเวลามากขึ้นนะครับ มาดูแลมาใส่ปุ๋ยอะไรต่างๆเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราวางระบบน้ำด้วยแหละอาจจะทำเป็น ปุ๋ยที่ให้ไปพร้อมกับระบบน้ำหยดอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะช่วย ทำให้เรา ผ่อนแรงในการต้องมาใส่ปุ๋ยมาอะไรอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็เท่านี้จริงๆนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ พบ กันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเท่าไหร่นะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ